สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน KS The Naked Talk ตอนปอกเปลือกหุ้น Mega Project โดย CK Group ซึ่งทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย ร่วมกับบริษัทช.การช่าง บริษัททางด่วนกรุงเทพ และบริษัทน้ำประปาไทยจำกัดมหาชน ได้จัดงานนี้ขึ้นเพื่อท่านลูกค้าคนพิเศษของเราในวันนี้ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงข้อมูลด้านต่างๆของทั้ง 3 บริษัทแบบ Insight ค่ะ แล้วก็ตอบข้อซักถามของทุกท่านอย่างหมดเปลือกเลยนะคะ ในขณะที่รายการกำลังดำเนินไปเนี่ยทุกท่านสามารถเขียนคำถามลงไปในกระดาษที่ได้รับแจกนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราเก็บขึ้นมาส่งให้ด้านบนเวทีนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญคุณมุกมณีสอสุวรรณผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานจัดการเงินทุนบุคคล บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชน ให้เกียรติกล่าวต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งหนึ่งขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านดิฉันมุกมณี สอสุวรรณนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย ในฐานะผู้บริหารดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกท่านได้เข้ามาร่วมงานสัมมนา KS The Naked Talk ตอนปอกเปลือกหุ้น Mega Project ซึ่งสัมมนาครั้งนี้จัดขึ้นเป็นพิเศษสำหรับลูกค้าหลักทรัพย์กสิกรไทยเท่านั้นนะคะที่ได้เกาะติดสถานการณ์หุ้น CK Becl และ Thai Tap Water ถึงผลประกอบการและการดำเนินงาน และกลยุทธ์ในการดำเนินงานธุรกิจดิฉันรู้สึกขอบคุณ ทุกท่านนะคะที่เสียสละมาในวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทุกท่านจะได้รับผลประโยชน์ข้อมูลในวันนี้สำหรับการลงทุนในหุ้นดังกล่าวนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณมุกมณีเป็นอย่างสูงนะคะ ดิฉันในช่วงนี้ค่ะดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วง KS The Naked Talk ตอนปอกเปลือกหุ้น Mega Project ขอเรียนเชิญท่านแรกค่ะ คุณวรพจน์อุชุไพบูลย์วงศ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานบัญชีและการเงินบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน ท่านที่2ค่ะ คุณสุทธิดาสุขนิน รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ บริษัททางด่วนกรุงเทพจำกัดมหาชน ท่านที่3ค่ะ คุณสมเกียรติปัทมมงคลชัย ผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและการเงิน บริษัทน้ำประปาไทยจำกัดมหาชน และอีกท่านหนึ่งค่ะที่จะมาเป็นผู้ดำเนินรายการบนเวทีนะคะ คุณสรพงษ์จักรธีรังกูล ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนค่ะ ค่ะงั้นก็ดิฉันขอส่งมอบช่วงนี้ให้กับคุณสรพงษ์ค่ะ
ครับ <coughs> ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่งาน Ks The Naked Talk นะครับ ที่วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจาก Ck Group ผู้บริหารทั้ง 3 ท่านนะครับ ทั้งจาก Ck Becl แล้วก็ตัว Thai Tap Water ซึ่งผู้บริหารทุกท่านบนนี้เนี่ยได้ทำงานกับแต่ละบริษัทเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับอย่างทางคุณวรพจน์ก็ เกือบ20 ปี 20 กว่าปีแล้วนะครับที่อยู่กับทาง Ck มาซึ่ง Ck เนี่ยก็คือก่อตั้งมา 41 ปีแล้วในปีนี้นะครับส่วนทางคุณมะปรางหรือว่าคุณสุทธิดานี่ก็อยู่มาตั้งแต่ปี 97 นะครับถ้าเกิดลองคำนวณดูก็ ประมาณสัก 16 ปีแต่ยังดูหน้าตายังเด็กมากนะครับก็แต่ความรู้แน่นนะครับส่วนสุดท้ายนี่ทางคุณสมเกียรติก็อยู่ไทยแท็บตั้งแต่ก่อตั้งนะครับตั้งแต่เข้าตลาดเลยนะครับเราก็เจอกันมาค่อนข้างนานพอสมควรเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราแน่ใจได้เลยว่าเราจะได้รับข้อมูลจากตัวจริงเสียงจริงนะครับแล้วก็ข้อมูลก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้เจอผู้บริหารระดับสูงแล้วก็สามารถที่จะถามคำถามทุกอย่างที่ท่านอยากจะทราบนะครับซึ่งเราได้คุยกันนอกรอบแล้วว่าทางกลุ่มนี้ยินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับแต่ว่าขออนุญาตเป็นเขียน จดนะครับมาแล้วก็ทางเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็จะ รวบรวมข้อมูลต่างๆมาแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยถามไป ในช่วงท้ายนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบเรียนให้ทุกท่านทราบนะว่าระยะเวลาในการสัมมนาเนี่ยเพื่อไม่เป็นการรบกวนทางแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ทางผู้บริหารมากเกินไปเนี่ยเวลาก็คงจะกำหนดไว้ไม่เกินประมาณสัก 2 ทุ่มนะครับเราก็จะพยายามที่จะ limit เวลาให้เสร็จสิ้นภายในช่วงนั้นนะครับ งานก็จะเป็น ลักษณะก็คือประมาณว่าผู้บริหารแต่ละท่านเนี่ย ให้ข้อมูลเกี่ยวกับทางตัวบริษัทนะครับทั้งในส่วนของ business ของตัวเองว่าทำอะไรยังไงนะครับ outlook นะครับแล้วก็ ในส่วนของ strategy ของบริษัท ซึ่งระหว่างทางอาจจะมีคำถามที่ผมอาจจะพยายามถามแซมเข้าไปเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่ากลุ่มนี้มีแนวทางการดำเนินธุรกิจอย่างไรนะครับสักคนหนึ่ง15-20 นาที แล้วก็จะมีการยิงคำถามกันในช่วงท้ายนะครับก็ก่อนอื่นก็ขอเริ่มต้นที่ทางคุณวรพจน์ก่อนครับในฐานะที่เป็นบริษัทที่อยู่ top สุด ของกลุ่มนี้นะครับและว่ามีกลยุทธ์การลงทุนยังไงบริษัทคืออะไรยังไงก็ขอเรียนเชิญคุณวรพจน์นำเสนอข้อมูลก่อนนะครับ
เอาตรงนี้หรือตรงนี้
เดินยืนก็ได้ครับแล้ว
ยืนตรงนี้
ใช่ครับดีกว่ามันมี
ครับ ยืนดีกว่า ครับขออนุญาต ยืนพูดแล้วกันนะครับก็ก่อนอื่น ขอขอบคุณทางคุณมุกมณีนะครับแล้วก็หลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับ ครับ ที่ให้เกียรติทางกลุ่มบริษัทช.การช่างนะครับมาให้ข้อมูลกับนักลงทุนนะครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมให้ข้อมูลแล้วก็ ตอบข้อถามข้อซักถามที่ข้องใจนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมขออนุญาตเริ่มต้นเลยนะครับก็คือในส่วนแรกของขออนุญาตแนะนำช.การช่างสั้นๆนิดหนึ่งก็ช.การช่างปีนี้เป็นปีที่41ปีที่แล้วพฤศจิกาเราฉลอง40ปีไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ประวัติสั้นๆของเราก็คือว่าในตลอดระยะ40ปีเนี่ยเราก็เริ่มต้นจากการเป็นผู้รับเหมารายเล็กๆนะครับตอนนั้นก็งานที่เป็นงานในช่วง10ปีแรกที่เป็นงานที่ ชัดเจนก็คืองานคุ้มเกล้าโรงพยาบาลคุ้มเกล้าตอนนั้นก็ถือว่าใหญ่นะครับแล้วก็ช่วงนั้นเราเป็นช่วงการสั่งสมประสบการณ์นะครับแล้วก็ทีมงานต่างๆ10ปีที่2เนี่ยเราก็เริ่มตัวโครงการที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ขึ้นตอนนั้นเราก็ไปทำโครงการ ทางด่วนนะครับมีโครงการทางด่วนเข้ามาแล้วก็งานก่อสร้าง โรงเรียนนายร้อยจปรนะฮะซึ่งตอนนั้นมูลค่าโครงการประมาณ 2,500 ล้านณขณะนั้นถือว่าค่อนข้างใหญ่มากนะครับกับผู้รับเหมารายเล็กๆของเรานะครับ หลังจากนั้น10ปีต่อมาเราก็มาโฟกัสในส่วนของ ที่เกี่ยวกับน้ำประปานะครับมีทำน้ำประปาปทุมธานีก่อนแล้วก็บริษัทน้ำประปาไทยนะครับ หลังจากนั้นก็เราในปี 1998 เราก็ก่อตั้งบริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพนะครับในช่วง crisis เนี่ยเราก็ได้ทำโครงการน้ำประปาไทยแล้วก็รถไฟฟ้ากรุงเทพพร้อมกันนะครับ พอ10ปีถัดมาเนี่ยเราก็มา เน้นทางด้านธุรกิจพลังงานในส่วนแรกที่เราเริ่มต้นก็คือโครงการน้ำงึม2หรือ ว่าเซียนนะครับซึ่งเป็นโครงการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำที่สปป.ลาวนะครับขนาด615เมกะวัตต์นะฮะอันนี้ก็เริ่มแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีการลงทุนใน โครงการ SPP หรือว่า Cogeneration ก็คือโรงไฟฟ้าขนาดเล็กขนาด120เมกะวัตต์นะครับซึ่งตอนนี้เรามีอยู่2เฟสนะครับแล้วก็มีการลงทุนใน โซล่านะฮะบริษัทที่ผลิต ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะซึ่งหลังจากนั้นเราก็รวมเอาบริษัทที่เป็นธุรกิจไฟฟ้าเนี่ยร่วมกันมาเป็นบริษัทเป็น holding company อันใหม่ก็คือ CK Power ที่จะเข้าตลาดในเร็วๆวันนี้นะครับอันนี้ประวัติสั้นๆนะครับ